มื้อนี้พามาหาคอกหมูอีกแล้วพี่น้องคะเป็นอีกหนึ่งความสุขของเอ่อคนของของเฮาเนาะค่ะ ซึ่งไม่ต้องปรุงแต่งอะไรใดๆเลยกับสัตว์เลี้ยงที่เฮามีไว้ในคอกเนาะค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วแม่พี่น้องค่ะเบิ่งทีละเด็กน้อยแม่โอ้ยลูกสาวลูกชายวันนี้นะคะอ่าพากันว่าเอ่อเห็นเท้ายางเขาไปจังซี่นี่เพิ่นก็มาดูดนิ้วดูดขาแม่พี่น้องค่ะเออนางก็คิดว่าเป็นเอ่อนิ้วมือเฮานี่เป็นนมเนาะจังซี่เนาะค่ะพี่น้องซึ่งก็มาหยอกมาแบบเออแล่นเล่นนำแม่ ก็คือความไร้เดียงสาของสัตว์เนาะค่ะพี่น้องก็ก็บ่ได้ฮู้ล่ะค่ะว่าเป็นนมแม่หรือเป็นนิ้วมือคนเนาะนางก็ดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บกันเข้าไปนะคะมื้อติละโอ้ลูกหมูเป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง ตัวสวยๆยาวๆอ้วนๆทั้งนั้นเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่เลยค่ะ ความสุขที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรใด ๆ เลยอ้าวเฮาก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็จะมาอาบน้ำให้นางอะล่ะค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะอาบน้ำเนาะเฮาก็ได้มาเล่นกับเพิ่นก่อนมาหยอกมาอะไรเนาะก็ตาฮักจนว่าได้พี่น้องซ้ำเด็กน้อยเนาะบ่ฮู้ภาษีภาษาหยังก็ด้วยความที่ว่าเอ่อเห็นเราเข้าไปอย่างนี้ก็อยากมาหยอกมาทำความคุ้นเคย แต่เอ่อผลที่ได้ก็คือความสุขของคนเฮานี่แหละค่ะพี่น้องบ่ต้องมีอิหยังมากมายเนาะค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรอยู่ไหนมากมาย ขอแค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ยมาหนายามใดได้มาเห็นผลงานหรือว่ามาเห็นสิ่งที่เฮาเอ่อลงทุนลงแรงลงไปเนาะมันเกิดผลเกิดอ่าประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลคือว่าเนาะมันก็มีความสุขเนาะพี่น้องคะเออได้มากได้ผลเนาะเขาเอิ้นว่าได้มากได้ผลมากกว่าเนาะพี่น้องคะเออมันก็มีความสุขเด้ เออมาฮอดหมูฮ้องอูดอีดอูดอีดใจเนาะพี่น้องคะได้มาหยอกมาเย้าเพิ่นจังซี่เบิ่งแต่ละโอ้ยทั้งดึงเสื้อดึงกางเกงดึงแอวเนาะพี่น้องคะโอ้ยก็ฟันคมๆเนาะพี่น้องเบิ่งติล่ะบางตัวก็ดูดนิ้วอยู่แหมมีความสุขนะคะ ผู้ใดก็เออเหมือนคนเลี้ยงหมาเนาะเลี้ยงหมาก็ฮักหมา อันนี้เราก็เลี้ยงหมูนำเนาะพี่น้องเฮาก็ฮักหมูของเฮาเนาะ อันนี้ลูกค้าเพิ่นก็จองไว้แล้วค่ะเอ่อเดี๋ยววันอาทิตย์นะคะเพิ่นก็จะได้มารับลูกหมูกันนะคะ นี่ค่ะ
อู้กัดข่อย เฮ้ยพอแล้ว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 